สวัสดีค่ะยายสนไทยฟินแลนด์นะคะ พี่ๆน้องๆค่ะวันนี้ยายสนก็จะมาพาพี่ๆน้องๆมาชมค่ะยายสน ยายสนจะมาแนะนำวิธีทำปลาค่ะยายสนจะรีวิวรีวิวเครื่องมือที่เราจะมาทำปลานะคะพี่ๆน้องๆง่ายนิดเดียวค่ะง่ายนิดเดียวอุปกรณ์ของเรามีแค่สองชิ้นแค่นั้นค่ะก็สามารถทำปลาได้ค่ะทำได้ง่ายๆเนาะค่ะยายสนก็ไปหาปลามานะคะหาปลามาแล้วแล้วทีนี้เราก็จะมาทำนะคะทีนี้ปลาเยอะค่ะปลาเยอะมาก เพราะว่ายายสนก็ไปแป๊บเดียวเองนะคะก็ได้มานะคะก็ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าหาง่ายค่ะเพราะว่าไม่ได้ไป ทำอะไรยากเลยค่ะเอากระชังโยนลงไปในแม่น้ำเนาะค่ะโยนลงไปในแม่น้ำเสร็จแล้วก็เอากิ่งไม้แค่ไปตีน้ำแล้วปลามันก็ ก็มาเข้ากระชังของเราเองค่ะเดี๋ยวยายสนจะรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือที่ขูดมะพร้าวของเรานั่นเองค่ะที่ขูดมะพร้าวของเรานะคะเนาะก็ทำง่ายๆค่ะทำง่ายๆโอ้ยตากล้องตากล้องอย่าโยกเยกอย่าโยกเยกอันนี้ภาพเคลื่อนไหวไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าตากล้องของเรานะคะเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นที่ขูดมะพร้าวของเรานั่นเองเนาะค่ะที่ขูดมะพร้าวของเรานั่นเอง ทำง่ายค่ะทำง่ายสะอาดด้วยค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์แค่สองชิ้นเองค่ะมีกรรไกรเนาะค่ะที่นี่เขาจะไม่ ไม่ค่อยใช้มีดกันเนาะค่ะเนาะเวลาทำปลาทำอะไรเขาจะใช้กรรไกรส่วนใหญ่ถ้าปลาตัวใหญ่เขาจะมีเครื่องมือคือว่ากรรไกรเนาะค่ะกรรไกรสำหรับตัดปลาเนาะค่ะเนาะยายสนก็ไม่ลงทุนถึงขนาดนั้นอันนี้ก็กรรไกรของเราธรรมดาธรรมดานี่เองเนาะค่ะก็ทำอย่างกันนี้นะคะง่ายค่ะง่ายนิดเดียวค่ะ เราก็ใช้ที่ขูดมะพร้าวนั่นแหละค่ะขูดมะพร้าวของเราเนาะค่ะเนาะเครื่องขูดมะพร้าวเครื่องมือเนาะค่ะเนาะก็เอามาขูดเหมือนที่เห็นนะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะตัดเกล็ดตัดกลีบตัดเหงือกตัดอะไรออกหมดเลยค่ะแล้วก็เราสามารถทำได้โดยที่รวดเร็วเลยค่ะ ในกะละมังในนั้นเนาะค่ะเนาะในน้ำยายสนก็จะเอาเกลือใส่ค่ะเอาเกลือใส่แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วนะคะเนาะแล้วเวลาเราตัดอย่างกันนี้แล้วค่ะเราก็แช่ลงไปในเกลือนะคะเพราะว่าปลาที่นี่เนาะค่ะเพราะว่าน้ำมันเย็นค่ะน้ำมันเย็นแล้วทีนี้จะทำให้ปลาน่ะเมือกเยอะเนาะค่ะเนาะก็จะเหม็นคาวค่ะ เราก็ใช้เกลือนะดับกลิ่นคาวนะคะแล้วทีนี้ก็จะสะอาดเลยค่ะ ถ้ารู้จักวิธีทำเนาะค่ะเนาะปลาก็จะไม่คาวค่ะ เอาเกลือแช่เอาไว้ค่ะ แล้วก็จะล้างออกมาได้สะอาดเลยค่ะ ตัวปลาจะใสแจ๋วเลยค่ะ ถ้าเราเอาเกลือไปแช่เอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเยอะๆบางทีได้มาเป็นสองถังสามถังยายสนจะนั่งทำโดยไม่กลัวที่ว่าปลาจะเสียเนาะค่ะเนาะเราก็เอาเกลือลงไปแล้วก็เอา ทำปลาแล้วก็โยนลงไปในนั้นเนาะค่ะปลาจะตัวแข็งโดขึ้นมาเลยนะคะ เราก็รู้จักวิธีค่ะ อันนี้ยายสนก็เอามาหมักเนาะค่ะเนาะเอามาหมัก ผงเนาะค่ะผงนัวผงนัวแล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะก็เอาผงมาหมักหมักแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเอาไว้เนาะค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะบ๊าย